ใครไม่รู้ไปบนให้โค้ชเดินจ้าขอบคุณดีเนี่ยไม่บนให้นักกีฬาเดิน นายใครดูแข่งมาพูดกันแล้วเป็นไงวันนี้สนุกไหมสนุกไหมเซตไหนสนุกสุด นี่เลยใครเนี่ยเห็นไหมวันนี้เล่นบอลสองด้วย มาเลยถ้วยทองอ่ะถ้วยทองส่งถ้วยทองมาให้เลย10 อัน ใช่ไหมใช่ไหม เนี่ยชนะหนึ่งชนะวันเดียวขึ้นเป็นที่หนึ่งของสายเลยอู้ปัว สนุกมากสนุกมาก เดินมาสองเฮ้ยน่ารักขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะไหนมีใครใจดีจะให้ถ้วยทองเราหรือเปล่าเนี่ยเห็นไหมไม่ขึ้นวิน น้องๆเล่นดีมากวันนี้ตรงนี้วันนี้ต้องชื่นชมน้องๆเลยทุกคนเลย คือน้องๆคือแบบ เล่นใจขาดดิ้นเลยวันนี้ เหนื่อยค่ะเหนื่อย เซตสองสนุกใช่ไหมเซตสองสนุกใช่แต้มตามเขาด้วยเซตสองอะ ชมไปละ จริงเจ๊ส้มเจ๊ส้มเจ๊หุ่งเจ๊หุ่งเปิดครัวแล้วครับวันนี้ได้น้ำปลาร้ามีแรงครับ โอ้ยมีคนตามไอ้นี่เราด้วย เนี่ยไม่มีใครให้ถ้วยทองเราเลยอ่ะเราอุตส่าห์เล่นบอลสองด้วยวันนี้ชนะด้วย อะไรอ่ะ แม่เลยพันดอง ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ไหนยัง เรายังไม่ได้ เอาอันนี้
Znači,
เดี๋ยวนะ คนเดี๋ยวพี่
upravo
ส่งผ้าก่อนลืม
sam se sad istuširala.
แป๊บหนึ่งนะทุกคน เดี๋ยวพี่ส่งผ้าแป๊บหนึ่ง
Pobedila sam polufinale. <laughs> Neočekivano.
1 2 3
Pa da sam se
เราจะมาเก็บผ้าซักที่ลืม